ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
มันพอหาการศึกษาซ้ำคำที่ใช้เตือนไปในเรื่องในตบมึงบ่แม่นแต่มันลบจากกี่ข้างเป็นคนดื้อมักลืมความจากนี้มวนต่อกับมันลบและแววตา มันลบในมือนี้มอบหน้าที่ทำการแสดงโดยพระเอกกับปีเอกนัย ส่วนแววตามอบหน้าที่ทำการแสดงโดยนางเอกหมูหยองจิราพร มวนมวนกอบกับนิทานเกาหลีผีน้อยพลังเสียงที่หกนกพงศกรจัดเสนอมันมูลพี่น้อง
โอ้ยได้นาง โอ้ยได้นางหัวใจบางบ่รองกำลังจะพุ่งแก้มรวยสาวสมสวยจะผู้รวยคนโกในวันจองจองแดงเลี้ยวเบิ่งแก้มเบิ่งแก้มสารน้องเบิ่งแก้มแต่ว่าความใสใสแต่ได้พูดตาไปเบิ่งบ่ได้ก็พอแล้วตาเปียวเวลาใจสว่างประจันสังวางในเทพนิยายเมื่อเลี้ยวจะเลี้ยวมองใช่ไหลเมื่อเลี้ยวจะเลี้ยวมองใช่ไหลเด็กก็ใสใสใส่น้ำแข็งของฟ้าเด็กนางที่เดินทางจะมาเปิดการเป็นสี่แยกบ้านเราบริการทางคุณนุ่มวันสั่งสะเสริญของของเฮาเสื่อมของของ คนตามมาใช้บริการตั้งแต่ผมรักไปจนถึงยำแหล่บางคนพอใจว่าสุดแน่คือเป็นเขาแหลกเป็นลูกแก่ตาความคำเจ้าไปไม่เห็นกระซังความคำเจ้าไปไม่เห็นกระซังสุนทราบางโกก็ยังแต่คนหักผู้บ่หักถือพี่กันเลยลงสุดบ่หักถือพี่กันเลยลงจะไปพบกับสาวตาดอกเสียงตาเที่ยวมาละตัดผมว่าเสาผมว่าทำยำกระเป๋าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยดังแม่ตาใส่มาเสื้อผ้ากันใจเสื้อความใดที่ความสดใสไปหูเด้อแม่นังเอ้ยมาหัวใจตาเกิดแม่ละเกิดไปฟ้าบ่สงสารบ่เก่งแวมายังบ่สงสารบ่เก่งแวมายังมีแต่คนมาเศร้ามานั่งของเป็นกูหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาคุมสจก็เงินมาทุนสจก็เงินมาทุนไปที่ลุงลุงดูหัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบไปมองน้องนางสมสวยเสียดายที่พี่ชายไม่รวยถ้าพี่ชายนั้นเป็นคนรวยแต่แต่คนใจก็คือพี่คนเดียวเที่ยวไปจองเที่ยวไปและมองย้ำเศร้าย้ำคำแม่นั้นเงินยังมีคนนั่งขับมาคุยจอกเอาไว้ถูกยังไงถึงได้จอกที่สวยถูกยังไงถึงจอกก็เอาเงินเขามาสาวสมสวยที่มวยแต่ละเรื่องน้อง สึกมวยตายแต่น้ำมือน้อง เอาหมดกันต่อครับผมกับนางเอกน้อยนี่คือน้องหมูหยองจิราพรครับ
น้ำตาหล่นลงกลางทะเล ดอกแดงคือตะแลงยำคำเห็นดอกบัวยิ่งมองยิ่งช้ำเสียใจย้อนหำน้ำตาหล่นรัวแดง ใจว่าอายบ่หลายใจ เรื่องไว้หัวใจนางเลยแล สองเฮาดอกบัวแดงนั่งเรือกับอายสองเฮาพายเด็ดดอกบัว ไอเอ้ยเสียในมองใจตั้งแต่เรื่องมันลงเขตดอกบัวฟ้าได้ดวงพยานให้ออกวันนั้นแหละที่ตั้งก็จะ คนเร็วไงกา คนเร็วไงกา ออกลายไว้ไม่รอต้องคือคำเบาแค่เขาดีกว่าอีหลางกันถ้ามันมันจะดีกว่าอายลูกบ้านแต่บ่ลืมเจ้าของคงตั้งน้องคงตั้งน้อง น้ำตาหล่นบนใบบัวรอคอยมีน้ำตาของน้องอายสัญญาสิมาแต่งน้องบ่แม่นงานน้องมันเป็นงานเย็น เอาก่อนพี่น้องฟัง เจ้าบ่ซื้อโอ้ยเจ้าบ่ซื้อตื่นขึ้นมาบ่ล้างหน้าบ่ล้างหน้าบ่มีของบ่แย่งแลบ่ว่ามันแห้ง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 ในการลิงอยู่บนนอน หนุ่มอุดร หนุ่มอุดรจากมาตัวกันแท้ให้กันแทนไปมีแฟนเป็นข้าบอกสาวอุดรนางทองนางทองเป็นบ้าหลวงไป น้ำตาไหลบนใบบัวแดงคือดอกบัวแดงบอกมาเป็นแห้งก็อายไม่แต่งผู้สาวเขาบอกส่งของให้รอน้ำตาบนต้นใบบัวแดงบนบัว
ส่งมอบความสุขกับพี่น้องหน้าเวที กับพระเอกเอ็มทีวีรวิทย์ กับผลงานเพลงใจล้นที่หน้าห้าง พิเศษคุณสาวเมืองขอนแก่น
ลงหักสาวหน้า ใจอายสั่นบนเวที พอคำคืนนี้ทั้งปองทั้งเดินทั้งอา มาบุกทาง จังจังเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยมาขอวอนน้องไปทางก่อนลำใจมันยามเออมันย้ำเธอคนห้องไอหลายอายพร้อมจะเขียนไปส่งถึง คำ ซึ่งเกี่ยวกายบันไดหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใจอยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวบางแสน จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ดวงนี้มีความตั้งต้องอยากไปหาจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไปเธอยันแต่เธอเป็นชู้และคอยห่างจากศิลปก่อนได้ศิลปเป็นแฟนของ ได้แต่มองมองมองไม่น่าสวย หมอลำไม่รวยแต่หากมันคงเหนียวแน่ ก็ยกให้อภัย ง่ายๆเหลือคำว่าแฟน จากใจแฟนแน่ส่งหาให้คนดีใจอายหล่นเพราะคนส่งสายตาซึ้ง คิดถึงคิดถึงยามจะลงเวที อย่าลืมอาย นะเธอแค่สามนาที ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานลำลงหา ลงทางระหว่างสู่พี่หลังเวทีอยากโอ้ยพอได้ดอกได้ทาง บอกยำยำโอ้ยยำยำ โอ้ยยำยำ โอ้ยยำยำหากว่าเป็นแฟนไทยฝากให้เล่นหัวใจ ที่ล้น ล้น อยู่ตรงน้อง ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะฮะ
เดินนิทานร้อยสา เวลาแห่งความสุขให้สนุกหันษาคุ้มค่ามาในคืนนี้ บทกวีหันมากำวันหลบสายออกมาลำเสนอบรรพชันใส ด้วยนิสัยบอนน้อมความหูพระเม็ดงา การศึกษามันเลี้ยงได้ในสมองว่าจำเจอ วันลบคนขี้ดื้อแววตาน้องก็สำคัญ
อายอย่าเว้าจังสัน พ่อกับแม่สิเสียใจ เก็บเอาเป็นความลับอย่าปากไปให้คนหู เป็นจังใดก็ต้องสู้เรียนหนังสือตามหน้าที่ ปริญญาเอกโท ตี หาโชคดีอาจสิได้ สมัยนี้บ่แน่นอนเอ่ยนี่นะ นี่มันลง
เออ
เรียนเก่งก็จริงว่าแต่เฮามีเงินน่ะนะมันก็บ่ยากดอกสมัยปริญญาน่ะ
มันก็เป็นความมึงเบาอยู่แล้วเอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นเฮาเศร้าเรียนมันก็ขาดเงินใส่
ก็แม่นผู้อ่าน
มือนี่ละ ไอ้สิไปทำตามแผนที่คุยกันไป ว่าจะไปขอเงินกับพี่พ่ออีแม่
ของเงิน
ได้เงินแล้วก็ไปเล่นคือเก่าส่วนเรื่องเงินน่ะได้ฮอดใส่ก็สร้างหัวมันเถอะแม่นบ่เฮ้ย
เรื่องแม่นมันแม่นอยู่ดอก ว่าแต่เรื่องไอ้พอไอ้แพทเรามันไปฮอดใส่ หมู่พวกเขาก็ได้กันเบิดบ้านเบิดเมือง
มันสิได้มื้อนี้ล่ะได้พ่อกับแม่มาก่อนก็สิขอเรา เอ้าเด็กน้อยผู้นี้ก็ว่าไปโรงเรียนหรอเขา
แต่ว่าจะของ
หอมถอดไข่อยู่พอ
ไปถามมันเบิ่งกันนะ ทุกสากยังดูจะบ่ไปโรงเรียนได้หน่อยบ่นี่ฮะ
ถ่ายกินถอดไข่อยู่พอ
คุยกัน ทอดไข่
จากหอมหอม
นี่มาหอมแต่เนาะ
แก้วตาวันลบทุกเหตุอย่างคือจะบ่ไปโรงเรียนมื้อนี่
นี่ก็โศกันตามภาษาแหละพ่อ
ไปโซกันอีหยังคือส่งอารมณ์ดีแท้บัดพ่อกับแม่นี่อารมณ์เสียคักตอนเนี่ย
อ้าวแม่เจ้าลมเสียอย่างดูดีแม่
ก็อารมณ์เสียหนึ่งตัวพ่อกับแม่ไปเล่นมือใดนี่บ่เคยได้จักเสียจักมันเป็นแนวใดมีแต่เสียกับเสียเอาโลด
ห่วยแม่ อารมณ์เสียสิมาจมไอ้ลูกไอ้เต้าฟังจังได๋นี่แม่ เจ้ากับพ่อนี่ไปเล่นการพนันมาการพนันมันก็ต้องมีได้มีเสียเป็นธรรมดาละแม่เอ้ย
จะเป็นหูดีเนาะมึงเนาะ
โอ้ยโอ้โหดีตัว
มึงเฮ็ดหยังอยู่วัดมื้อน่ะกูเห็นเด้
เฮ้ยอย่าปากคนสิรู้ยายนี่เราค่อยว่าไปทั่วทีบนี่เออ โอเคแม่จ๋า
อีหยัง
เมื่อนี้เมื่อนี้วันลบตั้งใจจะมาขอเงินกับพี่พ่ออีแม่ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนจะได้ไหม
ว่าแล้วมันบอกมันหมายถึงเรื่องเลย
เออแม่นความมันเฒ่าลูกเฮาตั้งใจเรียนไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเอาเงินให้มันเฒ่า โอ้โหเรื่องอีหลี
มึงเสือจักร้อย
โอ้ย จักหน่อยยังไม่ได้บอกเธอเสียวอย่างง่ายนี่ไหม เจ้าหลายปานใดสั่น
สิเอาอีหยังล่ะลูก
วันลบอยากได้ไอแพดคนละเครื่องกับพี่นางแววตาผู้สั่งมาว่ามันจำเป็นต้องใส่
แม่นะจ๊ะแม่จ้า
เออจำเป็นต้องใช้
เอาราคาบ่แพงดอกราคามือสอง
อืม
อยากได้เงินไปซื้อไอแพดนี่สี่หมื่นบาทครับ สี่หมื่น
สี่หมื่น
ว่าโธ่มึงสั่งสิบ่งานแต่เงินสี่หมื่นที่ไปหามาแตาไส เออ
บอกว่าลูก
ครับ
เงินสี่หมื่นไหมมันว่ามันสี่ร้อยมึงสิบอก
ไปเรียนไพ่เบิดหลายคนนั้นยังบ่ปาก
เอาเด้อมึงเห็นบอกแม่ได้มึงก็อยากได้น้องเขาตั้งแต่พ่อกับแม่ส่งสูงให้นี่มันก็ลำบากพอแห้งแล้วคันมึงจะเอาไปหลายป่านนั้นมึงจะเอาไปซื้อหัวไอ้คู่ยัง
โอ้ยเราไปตัว เศร้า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 ทุกเตาหาเงินสี่หมื่นหาหมื่นอยู่นี่บอกว่าลบบอกตะวันส่งมาตะวันเดือดกูกับพ่อสีใส่เดี๋ยวนี้ได้เอาเงินไปจับงูจักว่านี่ฮะมันสิบ่มีหมองส่งหัวนอนแล้ว
ปู่จ๋ายาจ๋า แม่ป้า ยา
ไม่อยากละหอม
ตัวหนึ่งสองมองโทรมาหาหอม ว่าไอตะวันเป็นคู่
เฮ้ยเอาแต่ว่าติดคุก ติดคุกข้อหาอย่างเลยนี่
ขายตะวันติดคุกสองข้อหา
จับยัง
ข้อหาแรกลักลอบเข้าเมือง ข้อหาที่สองค้ายาเสพติดเป็นป้า
ค้ายาเสพติด เฮ้ยมันแม่นอยู่ที่เขา ลูกเขาสิมาค้ายาเสพติดจังไหนบักตะวันอยู่บ้านมันก็มาสุพรยาได้เลยนี่
ไอ้สุบินเอ้ยพวกข้ายาเสพติดมันเป็นบอกตะวันดอกเป็นบอกหน้าวิน มันพักก็ห้องเดียวกันต่อมาเขามาตรวจคนพ่อเขาก็รวบติดทางแหไปนักกันเบิด
ว่าแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเอาไปขังคุกกองกันเอเล่อยู่
เขาว่าจังไหนบ้าง
เขาโทรมาบอกตะข่อยก็หันเขาบอกว่าให้พระเจ้าเฝ้าหาเงินรวบรวมส่งไปเขาอยู่เกาหลีภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เงินอีกแล้ว
ค่าประกันตัวไหมไอ้
เงินอีกแล้ว
อืม
ลง
เกิดจังหวะ
แต่ละตนลูกผัวเฮาแท้
แมนยูนอยาเทา
ผู้สาห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาเงินหอดเกาหลีก็ย้อนมาอยากเป็นเศรษฐี
เออ
ไปหอดแล้วแต่ได้จะไปติดตมจ่อย
ไม่ยังตีตบ
เอากระต่อมาในอีปอบ
ตบมาก็มาต่อมาอีเป็ด
มึงมาเห็นแต่หัวหน้าบ้านให้กระชับมาให้ขอนกันมาเตยนั่นกูเลยพามึงยอ
ยอมไม่สิยอมเพื่อนแล้วพ่อจะมึงยอมมาต่อพอ
เอียงต่อปอ
เตะปาก
กูจะเสียปาก
โอ้ย เป็นไหนก่อนเลยนี่
สิพากันว่าเลยมาหวยอย่างนั้นนี่จะเป็นมาเป็นหลังเวลาบางทีหอมลูกก็เสียใจจะเป็นเรื่องอื่นที่เรานี่
นั่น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 ให้บ้านน้องให้น้ำตาย่อยน้ำตาดังเป็นน้ำมือผู้เดียวทำไม
โอ้ยเอาละหนีไปอยู่ไกลๆเลยนะ
น้ำมืออีกแล้ว
พ่อ ปานสูงสิแต่ปา
เป็นยังไงงานเก่าไปเนี่ย
ง หวังใส่จางต่อบ่ ไป น้ำตาไหล ลงทันที
เป็นจังไหนเราเขา
เป็นห่วงสามี อาย
หาเงินใส่มาซอยลูกบ้านนี้
ดวงอีหยังมาสวยหา ที่ตา นั้นยอดบู ผู้ยายให้ซอยอาย
พอสิหาทางซอยดอกลูก
ลูกชายเจ้าว่าขอกำ ทั้งคือทั้งลูกน้อย
รถตรวจหลานเด้อเท่า
ใบเตยแม่น่าสงสาร พ่อเจ้าไปทำงาน หากรับกรรมอยู่ทาง คุณ ทูนหัว ลูกสาวลา คงหิว ลมจังเลย เงินคำแม่สิซื้อ อาหารให้ก็บ่มี
บ่ต้องคิดหลายดอกลูกพ่อกับแม่สิไปหาเงินมาให้ดอก จงอ่างเอ้ย มีเงินหลายปานไหนเราเอามาร่วมใช้กันแม่
จงมีจักบาทจง
เอาจังสีสะอายเงินเก็บหนูพ่อมีอยู่
เออใช่อยู่ดอก
เจ็ดสิบเอ็ดบาทเนี่ยเอาเอา
โอ้ย
ใช่ละใช่ละ
เขาจะเอาสี่หมื่นถูกไหม
นี่แห้งลงมือเอ้ยขายกระดาษแจกได้เป็นหลายบาทแต่ทุ่มผู้ชายเหมือน
ไม่ได้ไง
มีเรื่องมีจักบาท
ตั้งสองบาทโอ้
บ่หอดสี่หมื่นไงหรอก เอาจังสี่ก็เท่าปฏิภาไปยืมไม่ใช่หวินเราเมื่อไป
อยู่ใส่ละฮะนี่
ไป
สี่หมื่นนะแม่เด้อ เอาให้ได้หน่อยที่มันนี่หาร้อยพ่อเท่าไปโรงเรียน
เอาจะหาลอยไปโรงเรียนก่อนนะลูกเนาะ
เออหาร้อยก็เอาเท่านั้นละอืม
เออดีแล้วล่ะแล้วก็เพื่อนเฝ้าไปโรงเรียนกินเขาวแล้วน่ะไป
ไปลูกไปไอ้เฝ้าคิดหลายพ่อสิไปหาเงินก่อนเด้อ
แม่สิไปหาเงินส่งให้อายมึง
ทางคุณมามาเอาลอตเตอรี่ไปขายเอาพะนะ
มึงออกมา ฮะ
เต้ยตัวนี้นะนี่ก็เต้ยตัวนี้ลูกคือ ลูกนี่ ลูกตัวนี้
ไม่หายแค่ฟ้า
แค่คนเต้ยกับนางเต็งขังมา
ฟันฟันฟันเห็นทุกคืน น้องสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสะดึงสะดึงลืมละนาสิไป รักรักรักเขาจะงอ ต้องระดับน้องจ้า ยังแต่เธอคนเดียวผูกมัดเกี่ยวสักพันทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันแต่ว่า พี่ไปนาแค่คู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันส่วนตะวันแดงแจ้งน้องยังแต่งเดินไว้ หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไปแล้วเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเป็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าปานใดสินอนกับดีสอดแจงจังป่าคืนนี้ตาไม่ฝันไปหลังฝันใดบ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดี๋ยวหักเจ้าสั่งมันเป็นอย่างสั่งฝันเฮาหาเดี๋ยวพี่สาวเองสักดอกไปฟังสาวพวกบ้านทองฝันว่าน้องทาไล่แท้แท้สิแค่จากบ้านเพียงน้องได้เพียงคนคอยเคียงคู่ ขันบ่อยากอยู่ คงตายแท้ คงตายแท้
มาต่อด้วยลำชีอย่าร้องไห้จากพระเอกออสบุญชลี ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากน้องชายด้วยนะครับ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังที่งดความยังมาครั้งที่เขามานั่งคุยเธอเขาห้องเขารอก็รักที่ยังเคยเจอหัวใจพรำเธอถึงเธอที่เคยดาวราแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบกันสายน้ำชี หัวใจระดมจะย้อนคืนคงไม่ได้ลำน้ำชีไหลไปแล้วไม่มีย้อน มา เศร้าสายเรื่องเขาสามาเริ่มกันไม่เศร้ามากูไก่เอาใจเจ้าสำลักว่าอันวางไอ้บ้างปล่อยมันไปตาอะไรคมใจเด้อน้องหันมาจ้องละไม้ของคนใหม่คนคอยอยู่ไก่เอาใจเจ้าส่งมาสัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองทีนี้สำรองรักความหมดมองในใจเจ้า จุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเหงาเอาความช้ำอยู่ใต้เท้า เอาใจ สองเราเคียงกัน เขาคนนั้นเลยไปนอนรับฟังมาสิยังตื่นเขาคนนั้นเลยไปนอนรับฟังมาสิยังตื่นวันขึ้นละเมอเขาก็หลับตา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำนา น้ำชีพไหลกลับ แรงเดินเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังว่าแม่ว่าขอที่สับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพ่อที่เรากำลังมันกูพ่อที่เรากำลังมันกูพ่อรักสุขที่มันถูกมาใส่ละมารักความเราก็มาอยู่ไกลขอให้เป็นสักครั้งครับจะทำอะไรที่ทำจะได้ไปเป็นอะไรที่ไม่ถึงว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ เอามาต่อด้วยราคาหลังสงกรานต์จากนางเอกปานคำพูด
หลังสงกรานต์ไอ้ก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดตาลอนจริงเพราะหนูสิ่งตาสวด น้ำเจ็บปวดอุ่นเอเล่คือ ฟ้าพังก็พลังสงกรานต์ล้มลุกคลานย้อนผู้ชายใจดำเห็นเขารวยได้ไปปล่อยต้องจำเงินน้องมันต่ำอายเลยเงินเดือนยอดเราเอาบักตาลต้มเดิมเจ้าไม้อยู่นาแม่ใบกินข้าวป่าข้างคอนเอาต้อยแดงแดงแง่มดแดงอยู่หัวดอนไอ้เว้าเป็นตอนละเป็นโตบ่ลืมตาเล่นมากมาหลังสงกรานต์ยามกลางวันเลยหดน้ำเดียวบางเล่นมอนกอดผ้ากับเพียงยศห่างหากทุกไปตากให้ช่วยน้องตาย ย่าคู่ตีกองเห็นตามย่าคู่ตีกองเห็นตามคนงามยืนเบ้าอยู่หงถ้าเราไอ้ก็คอยไอ้ลอยเซอร์อยู่งานไอ้ลอยเซอร์อยู่งานสั่งของงานทางทางเอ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  แต่รถยนต์นั่งเห็นแต่หินในห้องกินก็เห็นบอกเราหาข้างเงินเจ้าหลายผู้หลาย สงกรานต์ที่ไปอ่านกินข้าว วันเราน้องทำใจน่าดู ที่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกามปูน้ำตาไหลพลูรักมาข้างหลังตรง กลาง
เอามาต่อด้วยรักสลายดอกไฟบานจากหนูแหววซีดีนัน มวนน้ำกันมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
งานดอกไม้เมืองเลยเราเคยเจอกันฝากสัมพันธ์รัก ยังจำได้ไหมแฟนที่ฉันจีบน้องต่างจ้องมองตา กัน นั่งดูหมอลำสาวเราทอดสะเดาให้ กัน คิดถึงพี่ทุกบ้านน้องเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาลูกติด น้องได้แต่เชิญพี่ไม่กล้าทักกลัวเป็นเพื่อนแฟนว่าเขาทำหากพี่จะทัก พี่รักก็กลัวแค่น้อยใจ พี่สัญญาทำไมไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้อยร้ายกว่าลิงน้อย เป็นไหนบ้างคะ
ใจแห้งแล้วเดินละเดินใจแห้งแล้วเดินละเดินพอแล้วพอพอมาพออีกทีใจสักทีถ้ามีมันเข้าเป็นเจ้าแห่งรงตัดก็ลงถึงที่มีเมียแค่มันเรื่องอะไรให้มันถึงนั่นมันเรื่องหัวก่อนเฮิมที่มาในเพิ่มใจเต้นบาง หน้าดอกไม้เมืองเลยมาจับแขนควงกับแฟนหลายคู่ เขาเข้าชมเมียงูรู้รักไปทางน้ำตาพังไหล ร่วงงานดอกไม้ปีนี้ เขามากอยากให้แฟนมาควงเขาไม่รักไม่ห่วงศักดิ์ศรีเราเพราะเขามีเมียเพราะเขามี ขอบคุณค่ะ สิกายไอ้เคยเสือสิกายไอ้เคยเสือเขามาทุ่งผ้าทองสองโต๊ะจับเขาบอกที่สวยหน้าบ้านมีหน้าอย่างเดียวงานซื้อไปตั้งให้น้องไม่เลยรวยซื้อบอกมองให้น้องไม่เลยรวยซื้อกับไม่ให้พี่ตั้งแพงแล้วน้องตะแพงก็แค่น้อง ก็แค่ น้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
ด้วยเตยล่าหาเต้นจากน้อง
อาจจะคือพักผ่อนพักผ่อนนั่งกันเลยค่ะ น้องแค่ใจโสดได้ไหมแค่ไปได้ได้หูในมือที่ไอ้มีผู้ที่จองแขนของให้คนที่กำลังไหลสดเป็นคนที่ไอ้ทิมไปในใจไล่มาบ่อยอักเล ห้องให้ลำลา หน้าเวหน้าเวทีมีเรื่องในเรียนใจอยากฟังเสียงลำว่าในคอมเมนต์ไม่ได้ขอมาหมอลำลำลำหน้าห้องเตมีเพลงมีลำลาหากความบาลงมาคลิปหน้าสิขอแก้ตัวใหม่ ขอให้อายผู้สมัครรักจากใจที่ตาแม่เวลาแต่หัวใจของน้าคงเป็นย้อนเป็นย้อนนางฟ้าไม่คุณเขาไม่ต้องทำไปเสียใจคือน้อง ตอนนี้ซื้อมาไปแล้วนะ ตอนนี้ซื้อมาไปแล้วนะ ทำให้เป็น จับทับเรื่องแรกนั้น หัว ให้คนเป็นตัวให้อายสำหรับปีสองพันเป็นที่ตั้งออนไลน์ให้คือเหตุการณ์ อย่าหักใครง่ายอีกนะ ขอบคุณพี่กิ๊ฟน้องอ้อมด้วยนะคะ เพิ่งไปกันค่ะแม่ อยากให้อายได้เห็นคนเสียมันเป็นยังไงมือเสียมันเงินของอายถึงมือเกือบตายน้องเจอบอกแค่ก็บอกอายที่แค่พักไว้เสมอน้ำตาเลยแน่เออขอจบ อย่างเป็นทางการ ก็มีสว่างน้อยละ ก็มีสว่างน้อยละ จำให้เป็นที่เป็นทำจากคนแค่อะไรบนหัวใจก็รู้ให้คนถึงตัวให้อายทำมาปีสองวันเป็นที่สองวันลอยจะคือให้ตัง อย่าหักใครง่ายอีกนะ เตยล่าเตยล่าล่าเตยล่าเตยล่าล่าใหญ่มาจะไม่ดูหลังเรียนแล้วแค่ให้ไปร่วมประเทศคน อยู่ตรงนี้ไปทันทีได้ให้ทันตาถึงได้กับเขาก่อน ลาแต่หน้าจอก่อนเด้ออาย ก่อนเด้อ อายเออ